นันว่ามายิ้มดิ อีอ้วน สงสัยแค่คงได้แค่กระตุ้นวันนี้
เอาทำไม
แม่แม่อุ้มไม่ไหวที่จะเดินนะคะ
อ๋อ
แม่ช่วยพยุงไม่ไหว ถ้าเป็นพ่อน่าจะไหว ปกติพ่อมันช่วยปะคะ
พอไปซอยค่ะ
ต้องให้คุณพ่อมาช่วย
ให้ป๊าป๊าเพื่อนมาช่วย
พ่อเพื่อนมาไม่ทันวันนี้นะก็เลยแม่ก็เลยไม่เอา walker มาเลยเพราะดูท่าแล้วแม่ก็น่าจะช่วยไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมมน
อ่ะยกขานิดนึง
มนอยากให้ป้าป๋าช่วยตลอด หมอสองคนกับบเลียวใจเพิ่นเด้
<laughs> เราเป็นคนขี่ยานค่ะนิดๆหน่อยๆแล้วเราคล้ายๆว่าไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นไงคะกลัวกลัวพาล้ม
อ่า
อ้วนหันหน้ามา
นี่ก่อนเนี่ย
มนมาทำอะไรครับ
กายภาพครับ
สู้ๆ ประชุมแล้ว เที่ยงกับฝ่าวแลนออกมา อันนี้น่ะใส่รองเท้ามากเลยค่ะ
มันถูเนาะ
วันนั้นน่ะพี่น่ะดัดแต่ว่าพี่น่ะจะไปลืมตัวหรืออะไรเลยดัดแรง เท้าเพื่อนน่ะแค่เส้นมันพลิกอะค่ะ เจ็บอยู่ตั้งนาน ปกติคนยิ่งเป็นคนที่กลัวอยู่
อืม
มันมันนั่นมากมันรัดมันตลอดมันเสียดสีเนาะ
แมนค่ะเพราะว่าเท้ามันบิดเลยไอ้ตรงเนี้ย
อืมมัน
ตรงนี้มันก็เลยสวยกว่า
ตรงนั้นมันก็เลยไปเสียดสี ได้กระตุ้นก็ดี
ดูนะดูนะสายมันเสื่อมแล้ว หลุดไปแล้วโลกหมดสายมัน เอาวางขาลงลูก
มันไม่ได้ทำนะแม่ไปรอบเมื่อกี้ไฟไฟไม่มีเหมือนบอก
แม่นถ้ามันดีดไปแล้วนะแต่ว่าไอ้ลูกทางในมันเสีย
อืม
มันก็เลยติด
อ๋อใช่ใช่ลูกละร้อย พี่ไปซื้อมาเปลี่ยนนะ
อืม
ไอไอที่มันเป็นเบเกอร์ชุดใหญ่อะมันบอกคะ
แม่พูดเลย
อ่าใช่ใช่แล้วมันจะมีลูกเล็กอีก
มอน หายเข้ายัง หายเข้ายัง
ไฟเข้าหรือยังครับ ยังเข้าหรือไม่เข้ามนไม่รู้สึกแล้ว
อันนี้ได้ยัง อันนี้ได้ยัง เอาแรงๆแล้วนะ
เฉยหลับด้วยมันบอกคะ มันจะกระตุ้นก็กระตุ้นลงไปแต่หลับ
ฮะ แรงไปแล้วเหรอ นี่ได้ไหม ได้ยัง เอานะ
เอาเพิ่มหรือเอาลด เอาลด
ลดแล้วนะสิบเก้าแล้วพอไหม
ครับ
วันนี้ไม่ร้อนเท่าอาทิตย์ก่อน
ไข้อยู่ค่ะ
มาเหงื่อแตกทุกที
เออแล้วกี่หอน มอน กระตุ้นไฟฟ้า อันนี้คือกระตุ้นไฟฟ้านะคะ ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อ
ขี้หึง
เล่นโทรศัพท์เฉย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไฟฟ้าวิ่งกระตุ้นอยู่ในขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เล่นโทรศัพท์เฉย
มันชินแล้ว
เอายังยังไงนะลูกยังไงนะครับแน่นะว่า
มันชินแล้ว
ชินแล้วครับ เป็นการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ นอนเฉยเพราะว่าชินแล้วชาชินแล้ว ดีไม่ดีหลับอีกต่างหาก